ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการก่อกำแพงหินกันดินนะครับ อันนี้ก็ที่ เขาชีนะครับ หนองปรือนะครับ ศรีราชานะครับ ครับตอนนี้ก็ดำเนินงานไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ที่ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบเซนนะครับ รวมรากฐานนะครับ ก็จะใส่เสาลวดหนามนะครับ ทุกระยะ สามเมตรนะครับ ก็จะรับขึงลวดหนามด้วยนะครับอันนี้ ครับทำ ประตูด้วยนะครับ ทางเข้านะครับ เจ้าของได้ ให้ทำนะครับ ล้อมรั้วไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้สร้างอะไรนะครับอันนี้ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ โดยเสริมเหล็ก ดี บี ยี่สิบห้า มิลนะครับ ทุกระยะเมตรยี่สิบเซนนะครับ ตอนนี้การดำเนินงานไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะก่อจบหมดนะครับ ก็อาจจะเหลือยาแนวเป็นบางส่วนนะครับ ครับงานดีงานไวนะครับ งานแข็งแรงนะครับ นึกถึงทีมงานช่างหนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับจนฝ่างานจะเสร็จนะครับ อันนี้นะครับก็ที่เขาชีนะครับ หนองปรือ ศรีราชานะครับ ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานช่างหนุ่มพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินเรียงหิน ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ครับก็อัปเดตผลงานล่าสุดนะครับ วันที่ สิบสอง นะครับอันนี้ ที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง หกแปด นะครับ งานล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ดำเนินงานไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์